ฬิกาครับถ่ายทอดสดโดยช่องเก้าอสมท เอาละครับมาชมยกที่สามกันต่อ
ยกที่สามนะครับฝ่ายแดงนั้นปาเกียวสิทธิ์ครัวนันท์ฝ่ายน้ำเงินมรดกทองเพชรบ้านถ้ำ โอ้ยังคงเดินไม่เลิกเลยครับทางฝั่งของปาเกียว
โอ้โห ไม่มีออม บ้านเดียวกันแท้ๆนะครับภาคเหนือ มีเจ้าไหมไม่มีดูดิเอามา ให้อะไรมาฉันให้ไป โอ้โห นี่ถึงหลังสวนนะ
โอ้โห
มวยเหนือนะหลังสวนมวยเข่าเหมือนกันนะอ่า
สวนครับยุทธภูมิครับ ลูกศิษย์ของ ร้อยโทเสน่ห์พงษ์สุภา
อ่า โอ้โห บรรยากาศอย่างนี้นะครับที่เป็นใจให้นักมวยทั้งคู่ไม่มีการออมแรง เหนือครับโอ้โห ตีกลองเสียงคน โอ้ โอ้ย
คาถาคาถาเขาบอกคาถา
เดี๋ยวรู้ถึงพวงคณาฟ้องครูเลยคาถาเอ้าไม่ยะ ทนได้ทนไป
ให้หนึ่งคืนสาม
นี่ โอ้โห
หนึ่งสามมานี่จะไปไหน
โอ้โหปาเกียวนี่แกเป็นจอมลงทุนเลยครับดูครับรับก่อนรับก่อนแล้วค่อยคืน
โอ้โห ที่ปากเดียว เข้าใจ
ยังเดินต่อครับ
โอ้ย
ยกสามแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าสนุกจริงๆครับอยู่ที่การยืนระยะปลายๆแล้วนะครับเพราะปาเกียวนี่แกประเภทสีทนได้
โอ้ยลำตัวนะคุณ ล้มได้ก็ลุกได้นะ
ต้นต้นนั้นรับเยอะแต่อยู่ที่ปลายๆก็ว่าจะเป็นอย่างไร
โอ้โห ท้อได้ไม่มีถอยครับปาเกียว เดินตลอดครับ กติกาของเขาสูสีหนีแพ้นะคุณ ยังเดินโอ้โหเดินไม่รับแข้งครับอย่างนี้ไม่ดีครับ เดินไปทำตีครับเดินรับแข้งไม่ดี